ปิดฉากมหกรรมมวยไทยเฟสติวัลสุดยิ่งใหญ่ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีปิดมหกรรมมวยไทย มวยไทยเฟสติวัล สองพันยี่สิบสอง โดยมีดรสุปราณี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ดรศักดิ์ชัย ทัพสุวรรณ ประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมงานอย่างคับคั่ง บริเวณริเวอร์พาร์ค ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม กรุงเทพ เมื่อคืนวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ในงานได้มีการแสดงดนตรีบรรเลง และการแสดงศิลปวัฒนธรรม การต่อสู้จากเยาวชน อาทิ คีตามวยไทย และมวยโบราณ จากนั้นประธานในพิธี เปิดกลวยกระทงดอกไม้ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และอัญเชิญถ้วยพระราชทานเข้าสู่สนาม ตามด้วยขบวนธงชาติ หลังจากนั้นได้พิธีจุดเทียน น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และการแสดงชุดโขนประยุกต์ ปิดท้ายด้วยการแข่งขันชกมวยไทย ชิงถ้วยพระราชทาน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็คือทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ที่สำคัญก็โดยการนำของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
สวัสดีพี่น้องแฟนมวยรอบที่สองนะครับ เข้าสู่การแข่งขันกันอีกสิบคู่
ก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเรามีรองนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เป็นวันที่สามก็วันสุดท้ายนะคะก็คือวันที่สามเนี่ยเราเริ่ม
ชกสามพักสองนะครับชกกันสามยก ก็ตกสิบห้านาที รวมไหว้ครูไหว้ครู ก็รวมเป็นยี่สิบนาทีอีกสิบคู่ก็สามชั่วโมง
นะคะในการที่จะเปิดงานเฉลิมฉลองเสร็จแล้ววันที่สี่เนี่ยเราก็มีการชกมวยเด็กที่มีเครื่องป้องกันนะคะอย่างเต็มพิกัด
สามชั่วโมงครึ่ง สามพักหนึ่งนะครับขออภัยครับ ชกสามนาทีพักหนึ่งนาที
แล้วก็ที่สำคัญเป็นไปตาม โอ โอ ซี Movement ส่วนวันนี้ถือเป็นวันที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง แล้วก็คนไทยได้มาน้อมรำลึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าและที่สำคัญก็น้อมทรงพระเจริญกับรัชกาลที่สิบแล้วก็สมเด็จพระราชินีค่ะ
เป็นมวยรุ่นเล็กเลยนะครับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมครับ แดงก็คือโมฮัมหมัด ลิสลีครับนักชกจากมาเลเซียครับ
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จ เพราะว่าทั้งเอกอัครราชทูตของประเทศต่างๆ
แชมป์ ดีกรีเหรียญทอง
ก็เข้ามาร่วมงานจุดเทียนชัยนะคะ
ไทยสมัครเล่นซีเกมนะครับ
แล้วก็มีเจ้าชายแห่งซาอุดิอาระเบียนะคะที่เป็นประธานมวยไทยก็เห็นว่าในโครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ย
ไม่ธรรมดาครับลูกศิษย์ของอาจารย์ชาติชาติน้อยชาวไร่อ้อย ส่วนน้ำเงินก็คือตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยครับ
ก็ประสบความสำเร็จทีละขั้นทีละขั้นค่ะตอนนี้ก็น่าจะเป็นหลัก
จาก
ตั้งชื่อ
ล้านแล้วค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะคะก็จะมีอีกเอฟหนึ่ง
เหมือน ซุปตาวงการมวยเลยนะตะวันฉายนี่คือแสนชัยมวยไทยยิมครับตะวันฉายนี่คนนี้จะหน้าสั้นหน่อย
นะคะ ตอนนี้เมื่อ สองวันที่ผ่านมาวันที่สาม และวันที่สี่ เรามีทั้ง food มีทั้ง festival มีทั้งแฟชั่น
จากอุดรธานีครับ
มีทั้ง fight นะคะส่วนที่เรายังขาดอยู่ก็คือวันนี้นะคะที่พอมีการแข่งขันเสร็จแล้ว เราจะมีการตัดต่อแล้วก็เลือกคัดเลือกภาพนะคะที่เป็นภาพที่เหมาะสำหรับการเผยแพร่ผ่านช่องของ
ดูรูปร่างของทั้งคู่ครับ ใกล้เคียงกันมากครับ
ไอ โอ ซี Channel นะคะซึ่งตรงนี้น่าจะไปอีกสองร้อยประเทศทั่วโลกค่ะ
ทัดรัดครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูอาวุธครับ อย่างที่บอกไปครับมูฮัมหมัด
คาดหวังว่าวันนี้เราจะได้เห็นแชมป์เป็นยังไงบ้างคะ
ลิปดีมุมแดงนี่
ค่ะวันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูใน YouTube นะคะแล้วก็ดูตามทั่วโลกที่เขาเป็น member ทั้งหมดร้อยกว่าประเทศทั่วโลกนะคะก็จะเห็นว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการดู YouTube แล้วเขาก็เขียนมาเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยมีต่างชาติเข้ามาเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่เป็นต่างชาติแค่นักท่องเที่ยวนะคะที่สำคัญเนี่ยก็คือเอกอัครราชทูตนะคะแล้วก็ราชนิกูลของประเทศต่างๆก็มานะคะเพื่อที่จะมาให้กำลังใจว่าเราทำสิ่งที่เรียกว่ามวยไทยซอฟต์พาวเวอร์แล้วเขาก็เป็น member ของมวยไทยเพราะฉะนั้นเราก็ขับเคลื่อนทั่วไปก็คือมวยไทยนะคะวันมวยไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำให้มวยไทยมีมาตรฐานไปทั่วโลกค่ะก็อีกกิจกรรมที่เราจะทำนะคะก็คงต้องรอเรื่องของวันมวยไทยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะต้องมีการนำผลสัมฤทธิ์นะคะต่างๆที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะไปทำการวิเคราะห์แล้วก็ทำการนำเสนอคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะให้ท่านได้เห็นถึงความสำคัญนะคะแล้วก็ที่สำคัญแล้วเนี่ยมันน่าจะมีผลต่อการต่อยอดมวยไทยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมวยไทยเนี่ยเป็นฐานที่จะไปในเรื่องของซีเกมแล้วมีคิกบ็อกซิ่งที่ต้องไปซีเกมด้วยเพราะฉะนั้นน้องๆนักมวยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะฝึกมวยไทยขึ้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอามวยไทยไปต่อยอดเป็นกีฬาต่อสู้นะคะที่สำคัญเนี่ยซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าภาพ World Combat Games ในปีหน้าก็น้องๆที่มีความชื่นชอบในกีฬา Combat เนี่ยก็เก็บตัวให้เรียบร้อยแล้วก็ไปแข่งขันใน World Combat Games ที่ซาอุดีอาระเบียค่ะก็คือตั้งแต่แรกที่เข้ามาทำงานเนี่ยค่ะแล้วก็ขับเคลื่อนมวยไทยจริงๆเนี่ยก็คือเราไม่เข้าใจกันว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรใช่ไหมคะจนกระทั่งเราลองขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคณะกรรมการของเราเนี่ยนะคะก็เล็งเห็นถึงซอฟต์พาวเวอร์จริงๆก็ลองให้ทางกองทุนพัฒนาการกีฬาชาติร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะดรก้องศักดิ์ยอดมณีก็ขานรับนโยบายนี้นะคะแล้วก็ท่านก็อนุญาตให้ทางเราเนี่ยขับเคลื่อนร่วมกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยช่วยขับเคลื่อนเราจะเห็นเลยว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจะมีมวยไทยรากหญ้าที่อีกไม่นานนี่ค่ะโครงการที่จะต่อมานะคะขอให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะคะเตรียมจับจองจับจ้องนะคะในเรื่องของการจัดมวยไทยรากหญ้าซึ่งจะประสบความสำเร็จอย่างมากก็คือเรานำผู้ที่ชนะในการแข่งขันภาคต่างๆมาแข่งที่หน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะอันดับแรกก่อนนะคะในมวยไทยไซเคิลเราก็มีการกำหนดนะคะท่านผู้ว่าก็มอบหมายให้ดิฉันนะคะทำงานร่วมกับท่านรองธนุเกียรติจันชุมนะคะเราก็ออกมาเป็นมวยไทยไซเคิลเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยค่ะท่านสื่อมวลชนก็อาจจะได้รับเชิญนะคะไปประเทศต่างๆเพราะว่าเราจะ World Tour มวยไทยค่ะสิ่งแรกเลยค่ะเราต้องการเอามวยไทยนะคะตอนนี้เราไปซีเกมนะคะต่อไปเรามวยไทยไป World Game เรียบร้อยแล้วเราไป World Combat Game แล้วเราไป European Game แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องการไปเอเชียนเกมนะคะและที่สำคัญเราต้องการไปโอลิมปิกเกมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำอย่างไรให้มวยไทยเนี่ยภาพออกมาเป็นลักษณะการส่งออกวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะไม่ใช่เป็นความรุนแรงเพราะฉะนั้นเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็ฝึกได้เราจึงเรียกว่ามวยไทย for all นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเนี่ยขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ก็คือเพื่อมวยไทย for all นะคะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำค่ะ